ลำดับตอนนี้ไปก็จะนำเรื่องพระจักครคูบาลมาแนะนำในการปฏิบัติแก่ท่านสำหรับในตอนนี้ก็ขอต่อจากตอนก่อนเพื่อในตอนก่อนนั้นได้หยุดลงไว้ตอนที่พระจักครคูบาล ได้น,นัดหมายกับบรรดาพระบิสสสา์ทั้งหลายคือปรึกษากันว่าบรรษานี้เราจะปฏิบัติในอันอิธิยาบทใดบ้างบรรดาพระท่านหลายที่เป็นลูกน้องก็กราบเรียนว่ากระผมจะอยู่ในอิธิยาบทสี่ขรับอิธิยาบทสี่คือการปฏิบัติการนั่งเดินยืนนอนเท่าสี่อิธิยาบท แต่ได้ว่าสำหรับพระจักุมบาลหรือท่านมหาบานจำชื่อให้ดีนะครับในที่นี้ในพระบาลีท่านให้ชื่อว่าพระจักุมบาลบ้างชื่อเดิมว่ามหาบานบ้างในแต่ว่าในที่บางแห่งท่านเรียกตัวท่านเองชื่อว่าปาลิตะบ้างเขาได้โปรดอย่าฟังสับสนกันเป็นอันว่าเมื่อพระเทระ ได้รับฟังอย่างนั้นก็กล่าวว่าถ้าอย่างนั้นตัวฉันเองจะอยู่ในอิทิยาบทสามคือนั่งยืนเดินแต่วความจริงอาการอย่างนี้รู้สึกว่าเป็นการที่เป็นการเบียดเบียนกายเกินไปสำหรับท่านหลายผู้เป็นนักปฏิบัติไม่ควรจะปฏิบัติตามนี้ แต่ว่าที่พระเจ้าคุมบาลท่านได้เป็นอรหันได้แล้วปฏิบัติอย่างนี้แล้วก็ผมบอกแกท่านทั้งหลายบอกว่าไม่ควรตอนนอาจจะเห็นว่าเป็นการคัดค้านความดีของท่านผู้ปฏิบัติด,ดีปฏิบัติชอบท่านนี้ก็ต้องขอตอบท่านบอกว่าจงเว้นส่วนสุดสองอย่าง ขึ้นหนึ่งอัตตะกิริมฐานุโยคที่พระพุทธเจ้าทรงกล่าวว่าถ้าการปฏิบัติเบียดเบียนตนมากเกินไปจะไม่เป็นปัจจัยให้มันเกิดมรรคผลลำบากเครียดอีกประการหนึ่งสำหรับการมาสุขานิการนิโยคคือย่อหย่อนเกินไปก็เป็นปัจจัยไม่เกิดผลในความดีเช่นเดียวกันการมาสุขานิการนิโยค กามะแปลว่าความใคร่เวลาปฏิบัติอยากจะสาเร็จแบบนั้นอยากจะได้แบบนี้นี่เป็นอรมพุ่งซ่านเป็นอาการเขาตัณหาเราปฏิบัติเพื่อละตัณหาแต่ว่านําตัณหามาแล้วเข้าไปใส่ไว้ในใจแล้วก็ละไม่ได้ก็กลายเป็นครบตัณหาไป วันปฏิบัติเป็นมัชฌิมาปฏิมาธาพอทําใจให้สบายสบายให้กายกายยให้ายให้ทุกนักนี่ไม่เป็นการนี่เป็นการสมควรจะไปเหตุบรรลุมรคนแต่ว่าที่พระจักุมบาลตั้งทําอย่างนั้นเพราะกฎของกรรมของท่านถึงท่านนั้นหลายจะได้รับฟังในการข้างหน้าตามพัมบาลีกล่าไปว่าเมื่อท่านมหาเทระคือจักุมบาล นับตั้งแต่บัดนั้นบรรข้าบรรสาเป็นต้นไปแท่งก็ไม่ยอมไม่ยอมนอนทั้งสิน้นคําว่าไม่ยอมนอนนี่แปลว่าถือเนสัตชิแต่ความจริงเนสัตชินี่เขาถือก็เป็นจังหวะจังหวะ <c oughs> เวลาใดที่เราจะนนั่งตามปกติเราคนนั่งแต่ถ้าว่าไม่เป็นการทรมานตนเกินไปเอาแต่พอดีพอควร ไม่ใช้เวลาให้เครียดเกินไปอย่างนี้เป็นต้นแต่ว่าพระท่าจากคุมบาลน,นี้รู้สึกว่าหนักมากนี่เป็นกฎของกรรมของท่านท่านกล่าวตามพระบาลีว่าเวลาเมื่อหนึ่งเดือนผ่านไปโรคก็ขึ้นแก่ในตาของท่านน้ำตาไหลเป็นสายน้ำออกทั้งสองข้างเหมือนกับสายน้ำที่ไหลออกจากหม้อทะลุ ท่านบำเพ็ญเพียรสมนธรรมตลอดกลางคืนราตรีทั้งสิน้นในเวลารุ่นขึ้นเข้าในห้องเป็นนั่งแล้วปฏิบัติต่อไม่ยอมนอนในเวลาพิขาจารยคือเวลาบินบาบาตปัรดาพิสุทธิ์นั้งหลที่เป็นรูปสิทธิหกสิบรูปค่อาไปสู่ในสำนักของพระเถระแล,ะล้วกราบเปลี่ยนว่า ท่านเจ้าข่าเวลานี้เป็นเวลาพิขาจา์ขอรับพระเทระก็ตอบว่าอย่างนั้นหรือถ้าอย่างนั้นแล้วก็ท่านทั้งหลายท่านผู้มีอายุเอาผ้าถ้าอย่างนั้นท่านทั้งหลายจะถือบาทและจีวรของผมออกไปเมื่อกล่าวดังนี้แล้วก็ให้เธอทั้งหลายถือบาทและจีวรของตนออกไปแล้ว บรรดาพิสุทธิ์นั้นไหลายเห็นตาขั้งสองของท่านมีน้ำตาหนองอยู่มีความสงสัยที่ในกราบเพียนถามว่าพระคุณเจ้าขอรับในตาของท่านเป็นอะไรขอรับราเทระผู้มีจึงกล่าวว่าท่านผู้มีอายุลมมันแทงตาของผมบรรดาพิสุทธิ์นั้นไหลจึงกล่าวว่าท่านขอรับ หมอประารณาละไว้ไม่ใช่หรือครับเราควรจะไปบอกหมอดีไหมท่านตอบว,ว่าดีแล้วท่านนางหลเมื่อบรรดาลวิสุทธิ์นางไหลได้รับทราบอย่างนั้นก็ไปบอกให้แกหมอคึ้รับอนุญาตแล้วก็ไปบอกแกห,หมอหมอเขาก็หงน้ำมันส่งไปถวายท่านพระเทระเมื่อหยอดเวลาจะหยอดนํำมัน หยดในจมกูกหมอนี่ก็แปลกไม่กันโรคเกิดขึ้นที่ตาแต่ว่าหมอให้หยอดน้ำมันในจมกูกก็ต้องคิดเพราะท่านเป็นหมอแต่ว่าเวลาที่จะหยอดน้ำมันท่านนั่งน,นั่งหยอดท่านผู้รับฟังก็คิดดูว่าท่านนี่ท่านถือสัจจะในนสัจชิจริงๆคือเวลาจะหยอดน้ำมันไม่ยอมนอนหยอด นั่งหยอดแล้วน้ำมันมันจะเข้าไปยังไงก็ไหลออกหมดเมื่อหยอดแล้วก็เที่ยวเข้าไปในบ้านคํา่าเที่ยวไปในบ้านก็หมายเพื่อไปบินาบาตหมอเห็นท่านยังเรียนถามว่าท่านครับเมยินว่าลมแทงตาของท่านอาลมแทงตาของพระผู้เป็นเจ้าใช่ไหมครับพระเทระก็ตอบว่าใช่ทอุบาสศก หมอ,อยังถามว่าท่านโยค่าก็ผมหงน้ำมันส่งไปถวายพื้อคุณเจ้าได้หยอดทางจมูกแล้วหรือครับพระเทระก็ตอบว่าหยอดแล้วทนมุบาศกหมอถามว่าเดี๋ยวนี้อาการเป็นอย่างไรครับพระเทระก็ตอบว่ายังแทงตาอยู่อาการยังเจ็บยังปวดอยู่มันยังไม่คลายตัว หมอคิดชะงนในใจแเขาคิดว่าเราส่งน้ำมันไปเพื่อรักษาให้ระงรับให้หายได้ด้วยการหยอดเพียงครั้งเดียวเท่านั้นแต่ถ้าว่าเหตุเช่นไหนแต่คุณเจ้าโรคนี้จึงบอกว่าอาการของโรคนี้มันยังไม่หายหน่าแปลกใจจึงได้เรียนถามต่อไปว่าท่านเจ้าค้า น้ำมันนั้นพรอคุณเจ้านั่งหยอดหรือว่านอนหยอดก็รับพระเทระฟังแล้วก็นิ่งเสียเพราะอะไรเพราะน้ำมันเนมันต้องนอนหยอดแต่ว่าท่านแอบไปนั่งหยอดมันไหลหมดแม้จะหมอจะซักถามยังไงก็ตามท่านก็ไม่ยอมพูดหมอจึงนึกในใจว่าถ้าอะไรก็ดีเราจะต้องไปดูที่อยู่ของพระเป็นเจ้าด้ดยตนเอง น่ะจึงได้หลีกละจากพระผู้เป็นเจ้าไปไปดูวิหารที่ท่านพระผู้เป็นเจ้าพักอยู่คำว่าวิหารนี่จะไม่ดีว่าเป็นที่ยอยู่แม้จะเป็นกระท่อมเล็กๆเขาก็เรียกวิหารวิหาระนี่แปลว่าที่อยู่ไปตรวจดูที่นั่งที่นอนของท่านเห็นได้ที่นั่งกับที่เดินไม่มีที่นอน ยังได้มีความเข้าใจว่าหลวงพ่อองค์นี้ท่านไม่นอนแน่แล้วท่านนั่งหยอดจมูกจึงได้เรียนถามเรื่องว่าท่านเจะค่า,าน้ำมันนั้นเพื่อคุณเจ้านั่งหยอดรือว่าหรือนอนหยอดพระเทระก็ไม่ตอบท่านงคนหนึ่งหมอก็อ้อนวอนซ้ําว่าท่านผู้เจริญขอท่านอย่าได้ทําอย่างนั้นธรรมดาว่าสมณธรรม ในเมื่อร่างกายยังเป็นไปอยู่คือว่าชีวิตยังทรงอยู่อาจจะทำอะไรก็ได้ขอพระคุณเจ้ากรุณานนอนแล้วก็หยอดน้ำมันตาจะได้หายถึกครับพระเทระเดินตอบว่าคุณหมอไปก่อนเอถิดข้าไปเจ้าจะปรึกษาเพื่อนดูก,ก่อนความจริงคำว่าเพื่อนของท่านในที่นี้มันไม่มีใคร ญาติพี่น้องของท่านก็ไม่มีจะมีแค่แต่บรรดาพระภิกษุของท่านหลายที่อยู่ร่วมกันแต่ท่านก็ไม่ปรึกษาพระพวกนั้นท่านย่องไปปรึกษากับร่างกายของท่านถ้าปรึกษาแบบนี้ว่าท่านปรึกษากับร่างกายอยู่แบบนี้ว่านี่นปาลิตะอย่าลืมนะรับปาลิตนี่ท่านเรียกชื่อของท่านเอง ว่าปาริตะผู้มีอายุท่านจงว่ามาก่อนที่ว่าท่านจะเห็นกระลุกตาหรือว่าจะเห็นแก่พระพุทธศาสนาก็สังสารวัฏอันหาที่สุดมีได้อันใครใครตามคนไปให้รู้ถึงที่สุดไม่ได้การขั้นานานับตัวขอท่านผู้บอดด้วยจากสุหามีไม่ นี่หมายความว่าสังสารวัฏคือการเวียนว่ายตายเกิดเนี่ยมันไม่รู้จะจบขนาดใดที่เราเกิดมาเป็นมนุษย์สร้างความดีก็ไปเกิดเป็นเทวดาด้วยผมหมดจากบุญวาสนาบารมีหรือบารมีในการเป็นเทวดาหรือผมก็มาเกิดเป็นมนุษย์ถ้ากรรมชั่วยังติดตามเราอยู่เราก็ไปเกิดในอบายภิ นี่มันไม่ได้เกิดประโยชน์อะไรเลยท่านบอกว่าจะนับแต่ท่านเป็นผู้มีจักสุบอดแบบนี้หมายความในชาติก่อนนะเคยตาบอดมาแล้วนับกันนะมาแวไม่ทนทําไมจึงจะมาสนใจกับไอตาบอดชาติเดียวที่จะไปยนิพายนกันนี่ไั้คิดอย่างนี้แล้วคิดต่อไปว่าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย ก็ล่วงไปแล้วหลายร้อยหลายพันพระองค์ในพระพุทธเจ้าเหล่านั้นพระพุทธเจ้าแม้แต่องค์เดียวก็ไม่เคยกําหนดได้ว่าอาที่ไม่เคยกําหนดได้ว่าสังสารวัตนี่มันจะไปจบลงตรงไหน,นถ้ายังไม่หมดกิเลสแต่ว่าท่านผูกใจไว้เดี๋ยวนี้เองว่าจากไม่นอน จนตลอดเวลาสามเดือนตามสัจจะที่ให้ไว้เอจนั้นจะสุขของท่านเองจะจิบหายจะแตกเสียก็ดีจะพังไปก็ดีก็ตามใจมันเถิดเราจะไม่สนใจกับร่างกายกับจักรสุเราจะสนใจกับาศาสนาอย่างเดียวคือมุ่งมั่งมุ่งผลให้ถึงให้ถึงเป็นพระอริยชนคือเป็นพระราหันเข้าสู่พนิพพานให้ได้ นี่ท่านนั้นหลายฟังแล้วก็ต้องดูทั้งน้ำใจของพระจักรคุบาลแต่ผมให้ดูน้ำใจอย่างเดียวนะผมไม่ได้แนะนำให้ท่านวายะต้องนั่งอย่างพระจักรคุบาลต้องทรมานอย่างนี้เองถือเป็นกำลังใจว่าร่างกายนี้ไม่สำคัญส่วนประกอบของร่างกายก็ไม่สำคัญมันจะพังเมื่อไรก็เชิญให้มันพังไป เราจะให้มันพังมันก็พังเราไม่ให้มันพังมันก็พังถ้าวันจะพังไปตามสภาพของมันก็เชิญเถิดปล่อยให้มันพังไปกําลังใจของท่านนันหลายถ้ามายึดอยู่ในร่างกายเมื่อไรเมื่อนั้นท่านเป็นพระอรหันในพระบาลีกล่าวว่าท่านกล่าวเป็นภาษิตว่าจักสุคือในตา ที่ท่านถือว่าเป็นของตัวนี่ท่านเตือนตัวของตัวเองมันจะเสื่อมไปก็เชิญเถิดแล้หูมันจยเสื่อมไปก็เชิญเถิดกายนี้กับมอนกันมันพังไปมาอะไรก็เชิญฉันไม่แย่เสกับเธอเธอเป็นแดงของความทุกข์ฉันไม่ต้องการ แม้สรรพสิ่งทั้นหลายที่เราอาศัยมันอยู่คือวัตถุธาตุทั้งหลายอันเป็นเรือนร่างหรือวิหารเน่ยของใช้ทั้งหมดมันจะเสื่อมมันจะสลายตัวอย่างไรก็เฉิญให้มันหมดไปเพ่งกล่าวต่อไปว่าปาลิตะเหตุจะไหนท่านจริงประมาทอยู่อยากสุที่ท่านถือว่าเป็นของตัวมันจะสุเดมเสียสูไปเสียก็เชิญ จะประมาจอยู่ทำไมจเจ้าใจเข้าไปจดจ่อในสิ่งทั้งหลายเหล่านี้ว่ามันจะทรงตัวเพื่อประโยชน์อะไรหูก็เหมือนกันมันจะสุดทมไปยังไงก็ช่างมันร่างกายมันจะพังก็ช่างมันเชิญให้มันเป็นไปตามอธัธยาศัยแม้ว่าสรรพสิ่งนั้นหลายอันอาศัยกายนี้ก็สุดทมไปเสเถิยสิ่งทั้งหลายนะ จะเป็นบ้านเรือนโรงทรัพย์ถินต่างๆนี่ท่านตัดมาแล้วการตัดลาบตายศเป็นปัจจัยของความสุขเป็นปัจจัยของพระอรหันต์ท่านตัดมาหมดแล้วท่านกล่าวต่อไปว่าปาลิตะเหตุเช่นไหนจึงประมาทโย่ากสุขของท่านที่ท่านถือว่าเป็นของตัวมันจะแตกมันจะพังก็เชิญหูมันจะเสียก็เชิญหรือว,ว่ารูป ที่เป็นเหมือนกันอย่างนั้นก็่คือร่างกายจะมันจะพังก็เชิญสรัพยสิ่งที่ตนอาศัยอยู่นี้มันจะแตกไปก็เชิญปาริตะเหตุจะไหนท่านจึงประมาทอยู่นี่ท่านเตือนใจของท่านคือไม่สนใจในร่างกายเข้าในพระบาลีที่พระองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าสอนได้พอวางกายเสซนได้เมื่อไรแล้วก็ถึงอรหัตผลมีความสุขเมื่อนั้น มันวางตรงกายอย่างเดียวไม่ต้องไปวางที่อื่นถ้าวางกายได้อย่างอื่นมันก็วางได้หมดท่านพระเถระให้โอวาาแก่ตุนด้วยวาระทั้งสามข้างอย่างนี้แล้วได้นั่งนั่งเอาน้ำมันเป่าเข้าจมูกแล้วจิงเข้าไปวินับ,บาตหมอเห็นแล้วยังถามว่าท่านโยค้างท่านเป่าน้ำมันเข้าในจมูกแล้วหรือยัง พระเทระก็ตอบว่าเป่าแล้วท่านบาศกหมอถามว่าเป็นยังไงบ้างครับท่านก็ตอบว่ามันยังเสียดแทงอยู่หมอถามว่าท่านนั่งหยอดหรือว่าท่านนอนหยอดตอนนี้ท่านก็นิ่งเสียท่านกล่าวว่าแม้แต่หมอถามซ้ำๆซ,ซ,ซักแท้ท่านก็ไม่ตอบ ขณะนั้นหมอกล่าวกับท่านว่าท่านผู้เจริญท่านไม่ทําความสบายตั้งแต่วันนี้ขอท่านอย่าได้กล่าวว่าหมอคนนี้หงน้ามันถวายท่านแล้วกับผมก็เช่นเดียวกันจะไม่กล่าวว่าผมหงน้ํามันถวายพระพป็นเจ้าเพราะเกรงว่าจะเสียชื่อเพราะด้วยน้ามันที่ถวายไปนี้ถ้าหยอดใน,นจะหมกเพียงครั้งเดียวเท่านั้น ถท้าท่านนอนหยอดมันก็จะหายทันทีนี่ยาเขาสักดีจริงๆพร,ระเทระมาถูกหมอบอกเลิกแล้วก็กลับไปโสวิหารคิดในใจว่านี่เธอพูดกับตัวเองเวลานี้หมอเขาก็บอกเลิกแล้วอย่าได้ละอิยาบทสินะเธอเป็นสมณะ เธอเป็นผู้สงบเธออย่าไปยุ่งกับขันห้าขันห้าลูกตามันจะเป็นยังไงก็เชิญเราต้องการอย่างเดียวคือพระพุทธศาสนาคําว่าพระพุทธศาสนาแปลวคำสอนของพระพุทธเจ้าศาสนาแปลว่าคำสอนวาจารย์ใดที่พระพุทธเจ้าสอนมาแล้วเวลาวาจานั้นเราจะส่งไว้ไม่ยอมละ ถ้าท่านเรากล่าวเตือนใจท่านบอกว่าปาลิตะท่านถูกหมอก็บอกเลิกจากการรักษาแล้วหมอก็ทิ้งเสร็จแล้วเที่ยงแ่วต่อมัจจุราชที่หมายความมันเที่ยงแท้แน่นอนว่าร่างกายไม่นกายมันจะพังมันจะตายเหตุชไหนท่านจึงประมาทอยู่เล่าเร่งรัดในการทำสมณธรรมให้ยิ่งขึ้น เมื่อตักตนตักเตือนตนแบบตนเองแบบนี้แล้วก็บำเพ็ญสมณธรรมลำดับนั้นพอมัชิมยามล่วงไปแล้วดวงตาของท่านและกินเลสก็แตกพร้อมกันคือลูกตาก็บอดกินเลสก็ดับเป็นพระราหันต์บอกก่อน ไม่ก่อนและไม่หลังจากกันคือดวงตาแตกกับความเปรีพระอรหันต์นี่พร้อมกันพอดีเพราะสายที่กําลังใจตัดว่าตากดดีหูกดดีร่างกายก็ดีของที่เนื่องกดดีมันจะพังก็จั่งมันฉันไม่สนใจท่านเป็นพระอรหันต์ขั้นสุขวิปัสสโกเข้าไปสู่ในห้องที่นั่งแล้วยังไม่นอนเพราะมันยังไม่ครบสามเดือน ไม่เวลาวินาบาทบรรดาวิสุทธันหลายไปเรียนท่านว่าท่านผู้เจริญเวลานี้เป็นเวลาพิขาจารขอรับพระเทระถ,ถามว่าถึงเวลาวินาบาทแล้วหรือท่านผู้มีอายุทั้งหลายีิสุดนันหลายก็กราบกราเปลียนว่าถึงแล้วอรับท่าพระเทระจึงกล่าวว่าถ้าอย่างนั้นท่านนั้นหลายไป ผมไปเถิดผมไปไม่ไหวท <c oughs> ี่สูต่านหลายกล่าวว่าท่านเหล่าครับท่านบวตาของผมนะ่ะมันแตกไปแล้วไปไม่ไหวขอท่านท่านนั้นหลายไปกันแล้วกันเธอทั้งหลายเหล่านั้นแลดูตาของพระมหาเถระแล้วต่างคนแต่งก็ร้องให้น้ําตาไหลรอ <c oughs> พระวัดูจเจริญท่านอย่าได้คิดย <c oughs> เยืนไปเลยครับ พวกกับผมท่างหลายจะปฏิบัติท่านว่าดังนี้แล้วก็ทําวัดปฏิบัติที่ควรจะทําเสร็จแล้วก็เข้าไปสู่บ้านเพื่อบินดบาตบรรดาชาวบ้านท่านหลายไม่เห็นพระมาหาเทระจึงถามว่าท่านเ้าค่าพระผู้เป็นเจ้ามาหาบานไปที่ไหนกด้เจ้าโ้ค่า บรรดาพระทั้งหลายก็เรียนให้บรรดาชาวบ้านทราบเวลานี้ถ้าตาท่านเสียเส็จแล้วมองไม่เห็นเมื่อบรรดาพวกเขาทราบข่าวอย่างนั้นก็ส่งเขาต้มบ้างเขาสวยบ้างฝากพระบถไหวแล้วบางคนก็ถือของท่านหลายเหล่านั้นไปถวายเองไหวพระเทระแล้วต่างคนต่างก็ร้องไห้กลิ้งเกลียกอยู่แทบเท้าของท่าน ถ้าปลอบว่าท่านโยคาเขาไเจ้าท่านหลายจะปฏิบัติท่านท่านอย่าได้คิดอย่างอื่นไปเลยใน้วลากลับนับตั้งแต่นั้นมาเขาท่านหลายก็ส่งเขาต้มบ้างเขาสวยบ้างไปจะไหวท่านเป็นปกติทุกวันไม่ได้ขาดสําหรับฝ่ายพระเทระเมื่อบรรลุอลาตผลแล้ว ก็กล่าวสอนบรรดาปิสุทธ์ทั้งหลายหกสิบรูปทั้งหลายเหล่านั้นตลอดการตลอดสมัยหมายความว่าไม่ละในการสอนเมื่อท่านบรรลุแล้วท่านก็พยายามสอนทุกอย่างให้วอว่ายูอย่างนั้นขั้นจนที่จะออกวันออกพรรษาบรรดาพระอรหันต์พระบรรดาพระทั้งหลายเหล่านั้นก็บรรลุอรหันต์ด้วยปฏิสัมภิทาญาณทุกลกูก เรหรับวันนี้มองดูเวลานี่จะต่อไปก็ต่อไม่ไหวเวลามันน้อยก็ขอย,ย้ำตอนนี้สักนิดหนึ่งว่าท่านอาจจะสงสัยว่าอาจารย์เป็นขั้นสุขาวิปัสสโกแล้วก็บรรดารูกสิษย์เป็นอาหารหันต์เป,ป็นปริสัมมิทาย,ยานอย่างนี้มันอาจจะเกินพอดีพอควรไปเพราะอะไรเพราะว่ามันน่า่าสงสัยถ้าว่าอาจารย์เป็น ฏิสัมมิทายานสอนลูกศิษย์ในหะ้เป็นอรหันต์ขั้นสุขบิปสัสสโกตีวิโชชรบ,บิญโยมันเป็นของไม่แปลกตอนนี้อาจารย์เป็นอรหันต์ขั้นสุขบิปสัสสโกเห็นผีเห็นทเนทวดาก็ไม่ได้แต่ทําไมมานั่งสอนลูกศิษย์เป็นอรหันต์ปฏิสัมมิทายานขอเรื่องความสงสัยสักนิดหนึ่ง ว่าระดับขอ้อรหัสปฏิสัมมิทายานะเวลามันน้อยผมขอพูดจำกัดหรือว่าอาพินยาหกก็ือปฏิสัมมิหรือว่าวิชาสามมันขึ้นอยู่กับฌานที่เราจะพึงปฏิบัติความจริงพระจักโุมาลท่านเดินยืนนั่งไม่นอน อาการแบบนี้จิตจะทรงตัวนานจนทังเข้าถึงสมาบัติแปดยังพระอ,องค์อื่นไม่ได้ <Okay. S 1> การเจริญรูปฌานและรูปฌานต้องอาศัยอาการนั่งเป็นสำคัญเป็นพื้นฐานแล้วก็ต้องมีการพักผ่อนจิตสงบสงัดร่างกายต้องเป็นสุขมากเพราะการเจริญฌานเนี่ยถ้าร่างกายไม่เป็นสุขมันเจริญไม่ไหวสังเกตเอาไวด้ดีว่าถ้าร่างกายไม่ดีนิดเดียว เียงเท่านี้สมาธิจิตมันจะเคลื่อนตัวสำหรับพระจักุมบาลถ้าไม่นอนท่านั่งยืนกับเดินแต่พระทั้งหลายเหล่านั้นถ้ามีการนอนมีการพักผ่อนให้ร่างกายมีแรงฉะนั้นการเจริญพระสมณธรรมจริงมีจิตเข้าถึงสมาบัติแปดเื้ได้รูปฌชานสี่และอรูปฌชานสี่ เมื่อจิตเข้าถึงสมาบัติแปดแล้วตอนนี้แหละท่านั้งไลายถ้าใช้วิปัสสนาญาณเป็นคู่กับกำลังใจหมายความว่าเอาวิปัสสนาญาณคือการพิจารณาขันห้าตามที่กล่าวมาแล้วแตตามแบบฉบับของพระจักุบาลเพื่อแบบฉบับของท่านไม่ผิด มาควบคุมการควบกับสมาบัติแปเป็นที่พื้นฐานเมื่อเป็นพระอรหันต์และเข้าถึงพระอนาคามีท่านผู้นั้นก็จะได้บรรลุอนาตาผลเป็นปริสัมมิทายานถ้าถึงพระอนาคามีก็เรียกว่าพระอนาคามีปฏิสัมมิทายานสำหรับปิสัมมิทายานนี้เรียกว่ามีความจำเป็นอย่างยิ่ง ที่จะต้องถึงอนาคามีก่อนจะได้ตแต่ชาญโลกีไม่ได้อรบมบรรไดท่นานทั้งหลายคำแนะนํำและความเป็นในความเป็นมาของพระเถระผู้เท่ามองดูเวลาก็หมดเสร็จแล้วสําหรับวันนี้ขยุติว่าแต่เพ,เพียงเท่านี้ขอความสุขสวัสดีจงมีเดวท่านผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี